ไปแล้วก็เหลือถ่ายรูป เดี๋ยวนอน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 ไปนอนฟัง ดูดูโน่โน่ บ่มีหนังเนอะ ดูทับ ดูหยุดก่อนเซเว่นอยู่ใกล้ๆนี่เอง หยุดเดี๋ยวนี้ เลย ไหน ดูนอนแบบไหน นั่งนั่งนอนนี่ นอน ลุกไปลุกมาเนี่ย
เอ๊ะน้องแน่
เอ๊ะเอ๊ะนอนนอนฟังก่อน รีบไปไหน ก็มู
นั่น สิมานอนยังวงนี้ฮะ
ยุงกัดได้นี่เว้ยฝนตก
ฮะไปนอนในบ้านเร็ว
กัดจู
สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนเพจสตอรี่ช้างไทยทุกๆท่านนะคะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟซี
จู
น้องจูเนียร์ทุกๆท่านค่ะ ค่ำแล้วนะคะแม่แม่ยังไม่เข้าบ้านดู
แม่ถามมาแล้ว
มานอนอะไรตรงนี้นี่ ไม่เข้าบ้านเหรอจะนอนตรงนี้วันนี้จะนอนตรงนี้ใช่ไหม เรียกเข้าบ้านไม่ยอมเข้าบ้านแม่แม่ดู งอแงอยากเล่นอยากเล่นอยู่ตรงนี้อะ พี่บ๊อบเพี้ยก้น เพี้ยก้นเลยเปียะนี่
นี่
เข้าบ้านแล้ว
น่ะ มีมีคนมาอันนี้กระจู
อยู่เชียงใหม่ค่ะเป็นคนจังหวัดสุรินทร์มาอยู่เชียงใหม่เด้อ
โอ้ย
ไม่ยอมเข้าบ้านค่ะแม่แม่ดู เข้าบ้านเลยปะ ไปเร็วไปเร็ว
โลลูกแล้ว
แมวมากัดนะ
แถวนี้หิงลูกเสือร้ายนะ
แมวกัดได้คันบ่เข้าบ้าน
บางเทื่อมันมีกลุ่มสองตัวเนี่ยเป็นเสือที่อยุธยาแบบ เดินทางมาละการกล้วยสิ เอาจูไป
<laughs> พี่บ๊อบพี่บ๊อบพูดเรื่องอะไร
การกล้วยเนี่ยหนังการกล้วย
<laughs> ทะลุไปถึงเรื่องหนังก้านกล้วยแล้วนะคะตอนนี้อะ
เอ้ย
ไปเลยไปนอนในบ้านเร็ว
เราลุกแล้วมันมืด
น้องจูง่วงคุณแม่พิมพ์ระดาบอกโอ้ยไม่เข้าบ้านไปไปนอนในบ้านเร็วปะ ไปเข้าบ้านเร็ว ยินดีค่ะคุณแม่สุแก้วจะเข้าบ้านแล้วอ้าวไม่ยอมเข้าบ้านอีกอะ งอแงนอนอยู่นี่เด้อถ้างั้น อะงอแงก็งอแงไป
ขอตีดากทั้งหมด แล้วสิลุกบ่เนี่ยดู
น้ำท่าก็ไม่ได้อาบดู
เอ้า
ตดแตกอีกอ่ะ พี่บ๊อบ พี่บ๊อบหนูยังไม่อยากเข้าบ้าน
บ่ได้งูกัดเลยจู
หนูน้องก็ไม่อยากเข้าบ้านนะ ชักดิ้นชักงออยู่ตรงนี้แหละ ไม่อยากเข้าบ้านแม่แม่ ดู ดูดูทำเข้าดู ดูค่ะดู อ่ะไม่อยากเข้าบ้านเอา เข้าบ้านเร็ว พี่บ๊อบวิ่งวิ่งไปก่อนเลยพี่บ๊อบ
เด้อไปเลยเด้อ
แมวกัดอยู่คนเดียวนี่แหละ ไปแล้วค่ะแม่แม่ ไปแล้วค่ะ ไปตามพี่บ๊อบแล้ว เดี๋ยวแมวกัด ดูค่ะ เข้าบ้านเร็ว เร็วเข้าบ้าน ไม่กลับอีกไม่กลับอีก โอ้ย ยังไงนี่ฮะ มืดค่ำแล้วนะนี่ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ โอ้ยไปแล้วแหละใครไม่ไปก็นอนอยู่นี่เด้อ ป้าพี่บ๊อบเราเข้าบ้านกันดีกว่า
บ่ไหว
เนาะ
หน้าฝนนี่ยุงกัดเจ็บแห้งโอ้โห
เนาะยุ่ง
อันดับที่หนึ่งเลยงูนี่
แมน
เจ็บก็ถือแตนกัดเลย
มาเร็ว
กลับเลยเด้อ
กลับแล้วเด้อ
กลับไปตูไปอาบน้ำเด้อเขา พี่ว่าบ่เกี่ยวเอ้
<laughs> ไปกลับบ้าน
กลับบ้านนะเนี่ย
เข้าบ้านเร็ว
ไปบ่ไปอีดัก
อ่ะพี่บ๊อบเอาไป
นี่เออโจ้เหยียบต้องเท้านะ เอ้ยไทยแลนด์
ไปพี่บ๊อบเอาไปแล้วหนูลูก
ไปละ
พี่บ๊อบเอาไปแล้วอะไรคะ อะไร จะจับมือไปไหนอีก หืม หนูจะไปไหนมันค่ำแล้วนะนี่ ค่ำแล้ว แม่จะเข้าบ้านแล้ว
กลับเลยเด้อ บักอีดาไปเลยเด้อ
ไปแล้วนะบ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบาย
โอ้ยอุกอังเข้าบ้านไหมล่ะไป บ๊ายบายลาไปแล้วนะคะ
โอ้งู